สวัสดีครับ Tanum มาอีกแล้วนะครับ Tanum Channel วันนี้มีอะไรมานำเสนอนะครับ วันนี้อยู่ห้องนะครับ ไม่ได้ออกไปถ่ายนอกสถานที่นะครับ พอดีว่ามีสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมสั่งไว้นานแล้วนะครับ เกือบ 2 อาทิตย์กว่าๆเกือบ 3 อาทิตย์แล้วนะครับ สั่งไว้นานแล้วแล้วก็ สัญญาว่าจะมารีวิวถ้าของมาถึงนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้พี่ให้น้องให้เพื่อนๆใน YouTube นะครับ ได้ดูกันนะครับว่าของชิ้นนี้ที่ผมสั่งมามันเป็นอะไรนะครับ ปรากฏว่าของเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ พนักงาน J&T เพิ่งมาส่งผมนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยครับว่าสินค้ามันคืออะไร แทนแทนแทน ก็คือกล้อง Action Cam นะครับที่ผมสั่งไว้นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ อันนี้ บอกก่อนเลยนะครับ เป็นสินค้า Pre-order นะครับ เป็นกล้อง Action Cam ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ เป็นยี่ห้อของ AKASO นะครับ V50 Pro นะครับ ตัวนี้ ที่ไม่ค่อยเมืองไทยไม่ค่อยรีวิวกันเท่าไหร่นะครับ มันมีแต่เมืองนอก เดี๋ยววันนี้มีโอกาสนะครับ ผมสั่งมาแล้ว เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ไปตามกันเลย ไปกันเลย มาครับ แกะกล่องกันเลย วันนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีเสียงหมาเสียงรถเสียงอะไรเข้าไปในคลิปผมนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้รู้สึก หมาข้างบ้านจะเห่าดังนะครับ วันนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ รถก็น่าจะเสียงก็น่าจะแทรกเข้าเยอะนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ มาแกะกล่องกันเลย นะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง สินค้าที่รอนานขนาดนี้นะครับ สินค้าที่ pre-order ปกติผมก็ไม่ค่อยได้สั่ง มานะครับ เพราะว่า ผมถ่ายจากกล้องจุดประสงค์ของผมจริงๆเนี่ยนะครับ ผมถ่ายจากกล้องมือถือเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ work นะครับ ไม่ตอบโจทย์ผมเนาะผมก็เลย ลองสั่งกล้อง Action Cam ลองมาเล่นดูนะครับ เพราะว่ากล้อง Action Cam เนี่ยมันสามารถ ถ่ายใต้น้ำก็ได้นะครับ ถ่าย ขี่รถไปนะครับ แล้วก็ถ่ายก็ได้นะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่นักรีวิวมืออาชีพนะครับ ที่จะต้องลงลึก ในตัวสินค้านะครับ ผมจะรีวิวเท่าที่ผมรู้นะครับ แล้วก็จะมีการรีวิวการใช้งานด้วยนะครับ option บาง option เท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้ลงลึก นะครับ รายละเอียดลึกๆสเปคการถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับ ลองไปศึกษาหาจาก Google เอานะครับ ผมจะเน้นการใช้งานมากกว่านะครับผมจะเน้นการใช้งานนะครับ ปัญหาของมันคืออะไรอย่างนี้ดีกว่ากล้องมันดีไหมนะครับ ไปถ่ายเวลาปั่นจักรยานไปถ่ายด้วยนะครับ ถ่ายวิว ถ่าย การเล่นกีฬาประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ผมคือผมจะ เน้นมาถ่ายพวกนี้ซะมากกว่านะครับผมคือผมก็มีแผนไว้อีกแล้วล่ะว่าจะซื้อกล้องแบบ mirrorless อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งมาเลยนะครับ ผมก็มองมองดูอยู่นะครับ พอดีว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมาถึงก่อนนะครับ ผมก็เลย จะลองมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าข้างในกล่องเนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรบ้างอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่แถมมา อ่ะแกะกันเลยนะครับ แน่นเลยนะครับโหมีกันกระแทกมาอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวนะ แกะยากหน่อยแกะยากหน่อย มาแล้ว โอ้มี bubble ด้วยนะครับ bubble ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับ หมดแล้ว นะครับ นี่นะครับ สินค้าที่ผมรอมานานนะครับ นี่นะครับ ดูแพ็กเกจนะครับ อันนี้คือส่งมาจากจีนนะครับ โอ้โห รู้สึกจะมีรอยด้วยนะครับ ตรงนี้ น่าจะกระแทกมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีรอยด้วยนะฮะ นี่นะฮะ มีรอยด้วยนะครับ มียับนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ตรงกล่อง ตรงฐานนะครับ มียับนิดหน่อยนะฮะ เป็น AKASO V.50 PRO นะครับ เป็น Action Camera นะครับ ตัวนี้จะเป็นมี Wireless นะครับ Wireless Connection นะครับ แล้วก็ Waterproof ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะดำน้ำได้ประมาณสัก 10-20 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ่าย 4K ได้นะครับ ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจที่กำลังจะซื้อนะครับ รุ่นนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวดูคลิปผมก่อนนะครับว่า ตัวนี้นะครับมันจะมีปัญหาอะไรไหมมันถ่ายแล้วมันโอเคไหมนะครับ ตัวนี้เพราะว่าผมดูคลิปจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะ ผมคิดว่า ตัวนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ มันจะมีตัวAKASO V.50 X นะครับ แล้วก็ V.50 PRO นะครับ มันมีหลายรุ่นนะครับของ AKASO เป็นกล้อง Action Cam ตัวนี้นะครับผม พอดีว่าผมดูคลิปจากของเมืองนอกที่เขารีวิวนะครับ เขาจะเอากล้องมาเรียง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 ไว้นะครับ มี GOPO มี AKASO มี SJ Cam นะครับ หลายๆรุ่นนะครับ มาเรียงกันแล้วก็ให้ดูภาพนะครับ เป็นภาพว่าโอเคภาพ GOPO ดีไหมAKASO ดีไหมSJ Cam ดีไหมนะครับ คือของ SJ Cam กับของ GOPO เนี่ยมันเป็นระดับมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับ คือถ้าถามว่ามันถ้าเอาตัวนี้ไปสู้เนี่ยมันก็คนละอย่างเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยผมซื้อมาในราคา 3,000 กว่าบาทเองนะครับ ตัวนี้นะ จะให้มันไปสู้กับพวกนั้นที่เป็นราคา 6-7 พันเป็นหมื่นขึ้นมันก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคามันก็แค่นี้นะครับ ผมซื้อมาก็แค่มาใช้งานก็แค่ถ่ายทั่วไปนะครับ ปั่นจักรยานถ่ายท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ผมเพราะว่าผมมีแผนที่จะซื้อเป็นกล้อง mirrorless อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับดูจากแพ็กเกจข้างนอกนะครับ ก็ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่า กล้องรู้สึกจะกระแทกตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีรอยนิดนึงนะครับ กล้องโฟกัสไม่เอ่ย นะฮะ ตรงนี้จะมีรอยนิดนึงนะครับ ผมเนี่ยฮะรู้สึกจะเป็นเกิดจากการขนส่งแน่เลย นะฮะ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยดีกว่า ตัวนี้มีกันสั่นมีอะไรเรียบร้อยนะครับผม ถ้าเกิดว่าผม รีวิวไม่ครบหรือยังไงเนี่ยนะครับ ผมรีวิวยังไม่ครบหรือองค์ประกอบอะไรต่างๆของกล้องยังไม่ครบเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า วันนี้ครับรู้สึกว่าผมจะ รีบจริง ๆ นะครับ เพราะว่าของมาปุ๊บผมก็ แกะกล่องแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับ ตัวนี้ ของก็เพิ่งมาถึงวันนี้เองนะครับ ผม นะพอดีผมบอกก่อนนะ ผมยังไม่เคยใช้กล้องประเภทพวกนี้นะครับ ส่วนมากที่ผมถ่าย รีวิวโอ้ตรงนี้แตกด้วยนะครับ แตกด้วยตรงนี้ มีรอยแตกด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่นะฮะ น่าจะเกิดจากการขนส่งหมดเลยนะครับนี่ แกะดูนะครับ แกะไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ อันนี้นะแตกด้วยนะครับนี่ มีร่องรอยของการแตกด้วยนะครับ เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับ อุปกรณ์ข้างในนะครับ ตัวกล้องว่ามัน จะเสียหายไหม มันใช้งานได้ไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้รู้สึกมีประกันอยู่นะครับ วันนี้อาจจะมืดๆนะครับ เพราะไฟไม่พอต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ รู้สึกจะมืดๆนะฮะ ตัวนี้ผมแค่มาแกะกล่องนะครับแค่มาแกะกล่องแล้วก็อธิบายการใช้งานเบื้องต้นเฉยๆนะครับ ผมจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งตอนที่ผมใช้งานนะครับผมจะเทียบให้ดูว่าระหว่างกล้องตัวนี้กับกล้องมือถือนะครับ อันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ มานี้นะฮะ เปิดอย่างนี้นะครับ โอเคฮะ อย่างนี้นะครับ ถึงรู้สึกว่ากล่องตัวนี้นะครับมันจะแตกนะครับแตกด้วย น่าจะเกิดจากการขนส่งนะครับ พลาสติกค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนตรงนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้นะฮะ ตัวกล้องนะครับ เปิดขึ้นมาเดี๋ยวผม ขอ เอาตัวกล้องออกก่อนนะครับ นี่ครับงัดขึ้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเอาตัวกล้องออกก่อนแล้วกันนะครับ ผมแกะกล่องมาแล้วนะครับภายในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะครับ AKASO นะครับตัวนี้นะครับ กล้องผมไม่ค่อยดีนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับกล้อง AKASO ตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว body นะครับตัว body ที่เป็นกันน้ำนะครับผมยังแกะออกมาไม่ได้เลยนะครับจากตัวเพจนะครับที่มันยึดมานะครับยังหาวิธีแกะออกมาไม่ได้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่านี่คือตัวเคสที่เป็นเคสกันน้ำนะครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมหาวิธีแกะก่อน นะฮะมีตัวกล้องนี้ฮะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ข้างในกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่แถมมาให้นะฮะในกล่องนะครับ พอแกะกล่องออกมาก็จะมีตัว สาย นี่รู้สึกจะเป็นสายชาร์จนะครับเป็น USB Type C นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้น่าจะเป็นสายรัดนะครับตัวนี้น่าจะเป็นสายรัดนะครับตัวหนึ่ง สายรัดครับอาจจะมีเสียงแทรกนะครับอาจจะมีเสียงแทรกเข้าไป ด้วยนะครับอาจจะนี้ตัวนี้เป็นฝาหลังนะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะแถมมาอีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นเคสกันน้ำนะครับน่าจะแถมมาอีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ยึด กับแฮนด์จักรยานนะครับตัวนี้ นี่เลยนะฮะสำหรับยึดมอไซค์ยึดแฮนด์จักรยานนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยววิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองยึดกับตัวจักรยานของผมดูนะฮะว่า มันจะยึดอยู่ไหมนะครับแล้วก็ติดตั้งกล้องเข้าไปยังไงนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นตัว ผ้าเช็ดเลนส์นะครับผ้าทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เป็น cable tie นะครับ3เส้นแล้วก็เป็นสลิงนะครับเป็นสลิงเส้นเล็กนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็มียางนะครับเป็น สติกเกอร์แปะนะครับแปะ2อันนะฮะ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้แล้วก็มี อะไรอีก แล้วก็มีตัวยึดนะครับนี่นะฮะตัวยึด นี่นะฮะ เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับตัวยึด แล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะเป็น ตัวไขควงนะครับเก็บไว้ขัน ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ นะฮะไว้ขัน ขันแน่นขันไม่แน่นยังไงนะฮะขันได้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ขันออกได้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวขันออกมาเลยนะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวไว้ขันที่หลังดีกว่านะฮะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องดีกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะ อ่ะ นะครับอุปกรณ์ที่เห็น ที่มันแถมมาอยู่ในกล่องนะครับตัวนี้มันจะมีเซต combo ของมันอยู่นะครับเป็นเซตอยู่มีแถมไม้แถม ตัวสายรัด หน้าอกสายรัดหัวนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเซต A เซต B นะครับอันนี้ผมสั่งแค่เซตเป็น standard มาเลยนะครับตัวนี้รู้สึกจะเป็นที่ชาร์จนะครับชาร์จได้แบตได้2ก้อนนะครับ นี่นะครับใส่กับสายตัวนี้นะครับ ที่ชาร์จของมันนะครับ ชาร์จกับอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ได้เลยนะครับตัวนี้ นี่นะฮะ นี่ไว้ก่อนนะ แล้วก็ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวรัดกับหมวกกันน็อกหรือเปล่า น่าจะเป็นสายรัดนะฮะตัวรัดกับหมวกกันน็อกนะครับตัวนี้ นะเดี๋ยวผมจะสอนเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับเก็บไว้ก่อน เยอะเลยนะครับ ตัวนี้แป้นนะครับแป้นสำหรับยึดนะครับยึดหมวกกันน็อกนะครับแถมให้2อัน กับสติกเกอร์ไว้แปะนะฮะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึด เป็นขาตั้งกล้องนะครับขายึดนะครับตัวนี้ ขายึดหมวกกันน็อกนะครับไว้แปะ นี่นะฮะ แล้วก็ อ๋อมีแบตเตอรี่มาอีกนะฮะ มีแบตเตอรี่มาด้วย1ก้อนนะครับ แบตเตอรี่มา1ก้อนนะครับเดี๋ยวให้ดูแบตก่อนแบตขนาดกี่แอมป์ ตัวนี้นะครับแบตขนาด นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับ แบตตัวนี้เป็น 3.8 โวลต์นะครับ 1,100 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ 4.18 นะครับ 4.35 โวลต์นะครับตัวนี้ 3.8 โวลต์นะครับ 1,100 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยแถมมา 2 ก้อนนะครับ เดี๋ยวผมหาอีกก้อนก่อน ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาอีกก้อนก่อน อันนี้ก็จะเป็นพวกยึดนะครับ ยึดขาหมวกนะครับ ตัวนี้ ยึดแป้นจักรยานนะครับ แถมให้อีก 2 อันนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น พลาสติกตัวยึดที่ ตัวกล้องนะครับ ที่จะยึดกับตัวกล้องเปล่าๆก็ยึดได้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะยึดให้ดูนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ใส่ข้างหลังหรือเปล่า นะ นี่นะครับปึ๊บ พลาสติกก็ดู โอเคอยู่นะครับ ผมก็ไม่ก้องแก๊งเท่าไหร่ นี่นะครับเรียบร้อย เอาไว้ยึดเกี่ยวกับพวก ใส่แฮนด์จักรยานนะครับนี่ฮะ เคสของมันเคสนอกนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่เคสกันน้ำนะ เป็นเคสที่เอาไว้ยึดกับ ตัว ขาจักรยานนะครับ ตัวนี้ อันหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นขายึดอีกนะครับ ขายึดค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่ ก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือ ก็จะมีการบอกวิธีใช้นะครับ 1 2 3 นะครับ ก็มี เป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นโหลดแอปอะไรของมันนะครับ ตัวนี้ คู่มือมันนะฮะ มือหนึ่งเล่ม แล้วมีอะไรอีก อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกครอบ ตัวนี้ก็เป็นเมาส์ยึดอีกนะครับ ยึดอีกที่ยึดนะฮะยึดอีกโอ้ที่ยึดเยอะมากเลยอันนี้เป็นกันชื้นนะครับ แบตเจอแล้วครับ แบตมีก้อนหนึ่งนะครับ มี2ก้อนนะ ตามที่เขาลงขายไว้นะครับ แบตเราจะได้2ก้อนนะ ตัวนี้ก็เป็น 3.8 โวลต์นะครับ 1,100 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ ตัวนี้อีก1ก้อนนะครับ เก็บไว้สำรองครับ แบตก็ ค่อนข้างเบานะครับ ดูแล้วมัน เดี๋ยวต้องลองใช้งานก่อนนะครับว่าแบตก้อนหนึ่งเนี่ยมันจะถ่ายได้กี่ชั่วโมงนะครับ แบต2ก้อนนะครับที่มันแถมมาให้ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ มีรีโมทฮะ มีรีโมทด้วยนี่นะครับ แล้วก็จะมีสาย รู้สึกจะมีสายมันด้วยนะ สายที่คล้องมาด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นสายนะฮะ นี่นะฮะสายมัน ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นสายนะครับ ในปุ่มนี้ก็จะบอก ตัวถ่ายรูปอันนี้จะเป็นถ่ายวิดีโอนะครับสามารถ กดจากตัวรีโมทได้เลยนะครับที่เราจะถ่ายนู่นถ่ายนี่คือไม่ต้องเอื้อมไปกดที่ ตัวกล้องนะครับสามารถกดได้เลยจากตัวนี้ได้เลยนะครับเป็นรีโมทตัวนี้ได้เลยเนาะ ในกล่องมีอะไรไหมในกล่องไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะฮะ หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอวางก่อนละกันครับ เดี๋ยวขอวางก่อนนะ มาดูตัวอุปกรณ์ที่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มันแถมมาในกล่องเลยนะครับ จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ จะเป็นชุดนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับ ที่ได้นะครับในกล่องนะครับมันมาเป็นชุด standard ของมันนะครับที่อยู่ในกล่องเลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมา เปิดกล้องดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆคงอยากจะดูแล้วว่า ข้างในกล้องนะครับเมนูอะไรต่างๆนะครับตัวนี้มันเป็นทัชสกรีนด้วยนะหน้าจอน่าจะ2นิ้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเปิด ดูกล้องกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรมันน่าใช้ไหมมันทัชสกรีนลื่นไหมนะครับ มันมี ปัญหาอะไรไหมนะครับตอนนี้คือผมจะรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าถ้าลงลึกจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับควรจะไปศึกษาจาก YouTube เอานะครับว่าลงลึกเมนูต่างๆนะครับที่มันใช้เนี่ยมันใช้ฟังก์ชันอะไรบ้างเกี่ยวกับเมนูนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะผมก็ยังไม่เคยรีวิวตัวนี้นะครับผมยังไม่เคยใช้นะกล้อง Action Cam นะครับเพียงแต่ว่าผมหาข้อมูลจาก YouTube นะครับผมอยากได้กล้อง Action Cam สักตัวหนึ่งนะครับมาถ่ายเกี่ยวกับ ทำพวก YouTube นะครับ ก็ปรากฏว่างบประมาณนี้นะครับผมตั้งงบไปไว้เนี่ยไม่เกิน 4,000 นะครับก็มีตัวนี้แหละครับค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ มันก็มีนะครับของ e k e n ก็มีนะแต่ว่า พอผมดูไปปุ๊บเนี่ยของ e k e n ก็โอเคนะ แต่ว่าผม อยากดูตัวที่แตกต่างกว่านะครับก็เลยเห็นตัวนี้นะครับเห็นเมืองนอกเขารีวิวกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับฝรั่งเขารีวิวกันค่อนข้างเยอะเลย นะครับก็เลยลองสั่งมาดูนะครับว่ามันจะโอเคเหมือนที่เขาพูดไหมนะครับผม มาดู ตัวกล้องนะครับตัวกล้องก็ โอเคนะครับเป็นคล้ายๆกับตัว น่าจะเป็น ยางหรือเปล่าหรือพลาสติกหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ตัวนี้ไม่กองแก๊งนะ ด้านหน้าก็จะมีตัวเลนส์นะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ตัว body นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมี พอร์ตนะครับ เป็น USB Type C นะครับ แล้วก็มีUSB Type C นะครับ แล้วก็มีตัวใส่ Memory Card นะครับ ตัวนี้เนาะ มี 2 ช่องนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้มันจะใส่ไมค์ได้ด้วยนะครับพอดีว่าผมก็สั่งไมค์มาด้วยนะครับ แต่ไมค์ยังมาไม่ถึงนะครับ ถ้าไมค์มันมาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ได้ดูอีกรอบนึงว่าเสียงมันโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบว่าไมค์ที่มันอยู่ในตัวเนี้ยกับไมค์ข้างนอกนะครับ ว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ ข้างบนก็จะมีปุ่มปิด เปิดนะครับ แล้วก็มีปุ่มโหมดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ช่องใส่ถ่านนะครับ เหมือนจะหลุดยังไงไม่รู้นะครับ ของแก๊งกองแก๊งเลยนะฮะ ตัวนี้ จะมีช่องใส่ถ่านตรงนี้นะครับ ใส่ถ่านงานก็โอเคอยู่ตรงนี้ก็สกรีนเป็นV.50 Pro นะครับ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ถ่านดูนะครับ ว่าการใช้งานเนี่ยมันโอเคไหมนะครับ มันจะเทียบกับกล้องที่มันในเรทเดียวกันเนี่ย 3,000 กว่าบาทเนี่ยมันโอเคไหมนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดดูแล้วกันนะ เปิดขึ้นแล้วกัน ผมบอกกันนะแบตผมยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ซื้อมาแกะกล่องแล้วก็ เปิดให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมเอ่ยใช่นะฮะ รู้สึกจะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กข้างในมีอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่มีเนาะ ใส่ลงไปเลย ปั๊บลงไปนะฮะ ก็ล็อกนะครับปั๊บนะฮะ ติดเลยนะครับผม AKASO นะครับ no SD card นะครับ ปรากฏว่าตัวนี้นะครับ ผมยัง ตัวนี้ยัง ไม่ได้ซื้อการ์ดมาให้นะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีวิวดูก่อนเนาะ การ์ดมันยังมาไม่ถึงนะครับ ผมสั่งการ์ดไปแล้วเดี๋ยวผมจะลอกตัวนี้ออกฟิล์มมันออกนะฮะ ฟิล์มที่มันติดหน้ากล้องออกนะครับปั๊บนี่นะฮะ ปึ๊บ ผมบอกก่อนนะ ผมยังไม่ได้ซื้อการ์ดมาใส่นะครับ มันก็เลยขึ้น no SD card นะครับ ปัดไปไหม ไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ในกล้องก็เปิดติดแล้วนะครับ ก็มีไมค์ มีกันสั่นด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยว ดูก่อนนะฮะ พอเลื่อนขึ้นนะครับ มันจะมีโหมด photo โหมดอะไรนี่ set time นะครับ มี time lapse วิดีโอ slow motion นะครับ ตัวนี้ ดูคร่าวๆกันก่อนครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้สั่ง memory มานะครับ ตัวนี้ ก็เลย ยังรีวิวได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับผมยังไม่สรุปนะครับ ว่ามันจะ work หรือไม่ work นะครับ เดี๋ยวผม จะสั่งตัว Memory Card มาใส่นะครับ แล้วก็จะลองไปถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการใช้งานในโหมดของโหมด photo โหมดถ่ายวิดีโอนะครับ โหมดถ่ายวิดีโอแบบ 4K นะครับ ว่ามันจะได้คุณภาพดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ระบบเสียงด้วยกันสั่นด้วยนะครับ ตัวนี้มันมีกันสั่นในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปลองใช้โหมดต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมดูนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ ผมจะ เอารูปภาพนะครับที่ผมได้จากตัวนี้นะครับ ถ่ายทำจากตัวนี้นะครับ มาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็จะมาสรุปข้อดีข้อเสียว่ามันควรที่จะซื้อไหม มันคุ้มไหมนะครับ กับกล้อง Action Cam ยี่ห้อ AKASO V.50 PRO นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจบตรงนี้ไว้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะ เอากล้องตัวนี้ไปถ่ายงานนะครับ เมนูต่างๆที่ผมใช้นะครับ ว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยมันโอเคไหมมันตอบโจทย์ผมไหมนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรดีๆ จะมานำเสนออีกนะครับ ขอบคุณครับผมฝากติดตามช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับผมไปแล้ว